แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 1 รอง 8 ครับผม ตัวเน้น 19 กับ 82 นะครับ เด่น 1 รอง 8 เน้น 19 กับ 82 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็อาจจะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมสำหรับการสนับสนุนการทำคลิปของอาจารย์เย่นะครับเพียงแค่ท่านรับฟังรับชมโฆษณาให้จบนะครับผมเพียงแค่ท่านรับชมโฆษณาให้จบนะครับผมอย่ากดข้ามนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับต่อมาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 20 ตุลาคม 2568 นะครับผมเมื่อวานให้เด่น1รอง 5 ครับผม 3 ตัว 212 กับ 857 นะครับ 2 ตัว 11 12 15 57 58 ครับผมตัวกัน 22 กับ 87 นะครับ ผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผม 197 กับ 05 ก็ได้วิ่งรูด 5 นะครับผม รอบปกติครับผม 372 กับ 01 นะครับผมให้ 11 กับ 12 นะครับออก 01 ก็ผิดไปแต้มเดียวครับก็เขาวิ่งรูด 1 นะครับผม รอบ VIP ครับผม 194 กับ 84 รอบนี้ก็หลุดไปครับผมให้ 85 นะครับ ให้ 85 ก็มา 84 ครับผม สรุปวันนี้ได้แค่วิ่งรูดนะครับผมได้วิ่งรูด2รอบสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ต่อว่ากันต่อวันนี้ครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 21 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น1ครับผม เด่น1รองเป็น8นะครับ เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้นะครับผม319ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม282ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอาเด่น3ตัวนะครับผม319ครับกับรอง3ตัว282นะครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น1ครับผมเด่น3ตัว319นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้13ครับผม เด่น1รอง8นะครับเด่นรองรวมกัน18ครับผม สุดท้ายเลยเป็น19ครับผม รอง8นะครับผมรอง3ตัว282ครับก็จะตัด2ตัวรองได้82ครับผม82กับ88นะครับ ตัวกันครับผมวันนี้ตัวกันจากชุดรองนะครับผม22ครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นครับผม39ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม21 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น1รอง8ครับผม เด่น3ตัว319รอง3ตัว282ครับผม เด่น1รอง8นะครับเด่น3ตัว319รอง3ตัว282ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม3 13 18 19รอง2ตัว82 88ตัวกันเป็น22กับ39ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ13 18 19รอง2ตัว82 88ตัวกันเป็น22กับ39ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น1รอง8นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น1รอง8ครับผม ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่19ครับผม19กับ82นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่19กับ82นะครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะรวม3น้อยเลยครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นใบแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษครับผม 21 ตุลาคมนะครับผม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 8 ครับผม วิ่งรูด 8 นะครับ 4 ตัวครับผม4 ตัววันนี้นะครับผม82 82ครับ ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม82 82นะครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด8นะครับผม4ตัว82 82นะครับก็จะตัด3ตัวได้828ครับผม828กับ282นะครับ2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้82ครับผม82กับ88นะครับ ตัวกันวันนี้ได้22ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด 8 ครับผม 4 ตัว 82 82 3 ตัว 828 กับ 282 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 82 88 ตัวกันเป็น 22 ครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูด 8 ครับ 4 ตัว 82 82 3 ตัว 8 2 8 กับ 2 8 2 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 82 88 ตัวกันเป็น 22 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นที่ 82 กับ 22 ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่ 82 กับ 22 นะครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอย ปกติกับ VIP นะครับผมใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้2นอยครับผมเป็นนอยปกติกับนอย VIP นะครับผม 21 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผม วิ่งรูดเป็น1นะครับ4ตัวครับผม5319ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา4ตัวนะครับผม5319นะครับผมมาตัดครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด1ครับผม4ตัว5319นะครับก็จะตัด3ตัวได้531ครับผม531กับ319นะครับ2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้13ครับผม15นะครับ แล้วก็19ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้35ครับผม39ครับแล้วก็สุดท้ายเลยเป็น59นะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม21 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผม4ตัว5319 9 3ตัว 5 3 1 กับ 319 ครับผม วิ่งรูด1นะครับ4ตัว 5 3 1 9 3ตัว 5 3 1 กับ 319 ครับผม2ตัวเด่นนะครับ13 15 19ตัวกันเป็น35 39แล้วก็59ครับผม2ตัวเด่นนะครับ13 15 19ตัวกันเป็น35 39แล้วก็59ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่13ครับผม13กับ19นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่13กับ19ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านเลยครับผมไม่ถูกใจก็ผ่านได้เลยนะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ